กราบสวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆ สายๆ นะครับ วันนี้ก็ทีมงานเรืองแสงเขาก็หยุด 1 วันครับ แล้วก็พอดีเลยก็เอาเจ้านางน้อยของเราครับ มาล้างสักหน่อยครับ พอดีว่าคันเนี้ย พอดีว่าผมไม่ได้ล้างประมาณ 2 เดือน 3 เดือนได้แล้วมั้งเนี่ย ก็มาดูกันครับ แบบนี้ก็มาล้างสักหน่อย ทำความสะอาดนิดหน่อยครับ เนื่องจากเจ้านางน้อยของเรามอมแมมมาก มีแต่ขี้ตมครับ อันนี้เขาบอกว่ารอหน่อย ช้าหน่อยครับ ไม่เป็นไร เขาบอกเขามาคนเดียวครับ พอดีคนอื่นเขาไปงานศพหมด ที่ล้างก็ไม่ไกลครับ ก็ที่ผมนี่แหละ ที่เรืองแสงนี่แหละครับ ตรงปั๊มเชล เส้นบ้านกวด เฮ้ย นิคม รถชิ่งของเรา วันนี้ก็พามาอาบน้ำครับ นานแล้วที่ไม่ได้อาบน้ำให้เขา ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ล้างครับ เพราะช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาดนะครับ ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ครับ ป้องกันกันด้วยนะ ก็ไม่มีอะไร เราก็จะมาดูเขาล้างรถกันต่อ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาล้างรถนะ มีหลายราคาให้เลือกนะครับ ที่นี่ครับ นี่ครับ เราก็นึกว่าคันน้อยไปไหน คันน้อยมาอยู่นี่นี่เอง มาทำอะไรไม่รู้ นะครับ เราก็กำลังล้างแม็ก ราคาไม่แพงนะครับ มาดูได้นะครับ ที่นี่แหละ บริษัทเรืองแสงครับ แหม แม็กผมเป็นรอยเลยวะ นานๆ จะได้ล้างแบบนี้ทีนึงนะครับ หลายเดือนนะ 2-3 เดือนนะครับ ที่จะได้ล้าง <laughs> เพราะค่อยไม่มีเวลาครับ พอดีว่าเราก็ทำงานด้วยเนาะ พอดีว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ จะล้างเองก็เลิกงานค่ำครับ มาดูช่วงล่างของเราหน่อย ท่อซิ่ง ท่อตัวนี้ผมไปใส่มา 1,500 นะครับ ตัดพักออกด้วย พร้อมปลาย 2,000 ดิ แต่เป็นแบบท่อที่เขาเดินก็เป็นท่อเดิมนะครับ ไม่ได้เอาท่อเลสนะ คอเดิมอะไรเดิมทุกอย่าง กิ๊บล็อกหาย ดูข้างล่าง ตัดพักออกแล้ว จากตรงนี้ไปถึงนู้น ตรงปิ้นล็อกมันเป็นคอเดิมนะ ถ้าจากตรงนู้นไปเป็นเลส ออกปลายครับ ออกท้าย เราก็ต้องหลีกเข้าก่อนเดี๋ยวเปียก เพราะไม่ค่อยได้ล้าง เพราะตี 3 ก็ต้องมาตลาดแล้วครับ ลุกตี 3 มาทุกวันนะคันเนี้ย เจ้านางน้อยของเรา ตี 3 ก็มาตลาดครับ มาซื้อของไปขายที่บ้านนะ ช่างบอกวันนี้เขามาคนเดียวครับ พอดีว่าลูกน้องคนอื่นก็ไปงานศพครับ เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ตัวนั้นเลย ไอ้ฝาครอบล้อ ไอ้ฝาครอบเบรกอะ พอดีว่าผมเอารถไปตรวจสภาพวันนั้นใส่ล้อเดิมแล้วมันติด เขาก็เลยแกะออก โอ้ ดูแม็กเป็นรอยเลยวะ พี่ๆท่านใดรู้ก็ช่วยตอบผมเลยนะ จะทำยังไงดีครับ เอาสีมาแต้มเหรอ แล้วมันไปหาซื้อสีตรงไหนได้อะ สีแต้มแม็กอะ ถ้าพี่ๆท่านใดรู้ก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ด้วย ผมก็ได้ซื้อมาทำนะครับ ดูดิ รอยนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ต้องไปดูฝั่งนู้นหนัก มันลอกด้วย เดี๋ยวรอให้เขาล้างก่อน ฝั่งเนี้ยล้อหลังมันลอก มันลอกตรงกลางอะ รอให้เขาล้างก่อนครับ แล้วผมจะให้ดู ถ้าพี่ๆท่านใดรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วผมก็ได้สั่งมาซื้อมา อันนี้ มาแต้ม แต่ส่วนมากผมเห็นในคลิปนะครับ มันมีสีแต้มขายนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อที่ไหน นี่แหละ นี่ฝั่งนี้จะหนักครับนี่ ตรงนี้ด้วย แล้วตรงกลางนี้ด้วย นี่แบบนี้ครับ เนี่ย แบบเนี้ย แต่ล้อหน้าไม่เป็นไรนะ เป็นแต่ล้อหลังอย่างเดียว ข้างหลังนี้ก็ความผิดพลาดผมเองครับ ถอยชนเสานะ แบบไปรถไปจอดอยู่ที่ตลาดครับ ตอนมืดนะ ตอนค่ำใกล้จะค่ำแล้วแหละ ตอนผมขับรถเข้าไปไม่มีเสานะ ถอยออกมามีเสาปึ้มดีนะไม่โดนไฟ ใจนี่แทบสลายเลย ไงรอให้เขาล้าง เออ นี่ เขาล้างออกมันจะเห็นชัดนะ มันลอกอะ่ะ ผมลองไปถามร้านแม็กแล้วเขาบอกว่าพวกก้อนหงก้อนหินที่เราขับไปมันกระเด็นใส่นะครับ เลยลอก ผมนี่เซ็งเลย ผมเพิ่งมาเห็นแล้วผมก็เลยไปถามเขาดูนะครับเขาบอกให้ซื้อสีแต้มมา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้ซื้อที่ไหน ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอน ฉีดโฟม คนเดียวครับวันนี้ช้าหน่อยแล้วลูกค้าเขาก็เข้านะครับ ช้าหน่อยนะ <laughs> ทุกทีก็มีคนงานหลายคนครับ อ่ะเราก็จะตัดภาพตอนที่เขาอันนั้นกันเลยกันนะ แต่ว่าคลิปมันจะยาวเกินนะครับ นี่เขาก็กำลังล้างภายนอก พอดีเดี๋ยวเราตัดคลิปไปถึงเขาทำความสะอาดฉีดปรุงเอ้ย พูดยังไงเนี่ย เนี่ยตอนปัญหาตอนนี้ผมกำลังหาแต่ซื้อไอ้ตัวแต้มสีแม็กอยู่นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดรู้ก็แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ ใต้คลิปได้นะ โอเคเดี๋ยวเราหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ให้เขาล้างไปก่อนนะครับแล้วเราจะกดดันเขา <laughs> อ่ะตอนนี้เขาก็ฉีดน้ำเสร็จล้างภายนอกเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเอาลงมาเซ็ตนะ ล้างหน่อยครับเดี๋ยวเจ้านาน้อยเราจะงองแงครับเดี๋ยวติดโรคโควิด-19 อีก <laughs> ถ้าติดโควิด-19 นี่แย่เลยเจ้านางน้อยเรา โอ้ควันดำปุ๊ดเลย คือควันดำ คนเดียวครับ คนงานไม่มา คนล่างมีคนเดียว นี่ก็กำลังจะเช็ดน้ำออกนะครับ แดดก็ร้อน ล้างแล้วใหม่เอี่ยมเลย เฮ้ยน้ำยาอะไรนะครับเนี่ย
เครื่องข้าวสี
เคลือบสี น้ำยาเคลือบสีครับ
อยู่คนเดียวต้องฉีด มันได้เฮ็ดง่าย
อ๋อ อยู่คนเดียวก็ต้องฉีด
บ่ได้ฉีดเพราะว่า แล้วเที่ยลูกค้าก็ให้เคลือบ50 บาท
อืม
มันคิดง่าย
อ๋อเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับก็ฉีดน้ำยาเคลือบก่อน <laughs> อยู่คนเดียวครับ ก็ได้เช็ดออกง่ายๆนะครับคราบน้ำคราบอะไร ถ้าเคลือบด้วยเพิ่มอีก50 บาทอ่ะ
ครับ
ถ้าเคลือบสีด้วยก็เพิ่มอีก 50 บาท
แถมให้เลย
<laughs>
อยู่คนเดียว
เขาบอกอยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวก็ต้องทำแบบนี้ <laughs> เงาวับ เงาสติกเกอร์เรา กิ๊บล็อกสงสัยกิ๊บล็อกหลุดหายอ่ะ สงสัยต้องกลับไปทำแล้ว สบายเลยเจ้านางน้อยเรา อันนี้ก็ราคา600 เอ้ย600 160 บาทนะครับ มีถ้ารถปิกอัพมี160 200นะครับ ถ้า200น่าจะล้างช่วงล่างด้วยหรือเปล่า น่าจะใช่ อันนี้เป็น Isuzu ปี08นะครับเนี่ย เงานะ เป็นไง แหลมเลยงานนี้ ที่ก่อนเนี้ยที่ผมซื้อไม้มาใหม่นะมันข้างหน้าโหลด2 นิ้วข้างหลังโหลด3 นิ้วนะครับตอนนี้ผมไปยกขึ้นแล้ว โหลดต่ำเกินเวลาผมไปไหนมันลำบาก เพราะผมต้องเอารถคันนี้มาซื้อกับข้าวไปขายที่บ้านด้วยนะครับ ตื่นตี 3 ทุกวัน พอดีว่าต้องบรรทุกของหนักด้วยอะไรด้วยนะครับ พอดีว่ามันก็ต้องไปยกขึ้น ข้างหลังนี่เหลือนิ้วครึ่งนะครับ เขาใส่นิ้วครึ่งให้ ผมไปยกตอนที่ผมไปเปลี่ยนแม็กนี่แหละ เขายกขึ้นให้ฟรีนะครับ เงาวับเลยพี่น้องเอ้ย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พี่ๆท่านใดเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง X Dumpsing ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอให้ทุกคนก็ป้องกันโรคโควิดด้วยครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ